ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่มะขามนะครับ เนื่องจากจันทบุรีเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดนะครับ ทุเรียน เขาพูดกันเล่นๆนะครับว่าเป็นผลไม้ทองคำ <laughs> ได้ทำเงินให้กับเกษตรกร เนื่องจากมีความต้องการจากประเทศจีนนะครับ ขณะนี้ประเทศจีนก็มีการปลูกนะครับ หลายหมื่นไร่นะครับ
ไหหลำแล้วก็มีทางพื้นที่ที่ติดต่อกับ
ไหหลำ
เขตประเทศไทยทางด้านภาคเหนือ ก็จะเลือกพื้นที่ที่ไม่หนาวจัดจนเกินไปครับ
ก็มีการปลูกได้ก็มี ความสำเร็จนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับถือว่ายังได้ ประมาณหลักหมื่นตันนะครับประมาณ 40,000 ตันต่อปีนะครับเนื่องจากทุเรียนมีความต้องการเยอะเนาะ
ครับ
ประเทศไทยก็ส่งเป็นล้านตันเหมือนกันเนาะ
นะครับทยอยออกตั้งแต่ภาคตะวันออก
อ่า อ่า
ภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างแล้วก็จะมีภาคทางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ซึ่งผลผลิตของแต่ละแหล่งแต่ละที่
ครับ
ออกไม่พร้อมกันครับ
ทำเงินให้เยอะมากเลยนะครับก็เป็น 80,000ถึงแสนกว่าล้านเนาะ
ครับ
โดยคร่าวๆแล้วกัน
ทราบ
นะคร่าวๆประมาณนี้หรือเปล่า
ก็เป็นทำให้เกษตรกรได้มีอาชีพ
อ่า
ที่ประกอบกันแล้วตั้งรายได้ให้ดีพอสมควร
อ่า
แต่ทีนี้ทุเรียนก็ยังมีคำตอบคำถามอยู่ที่ว่าเรียนยังเรียนกันไม่จบเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากปีนี้ค่อนข้างจะยากสำหรับ
อ่า อ่า
การทำดอก
ครับ
ซึ่ง ปกติณช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วเนี่ยเห็นดอกกันหมดแล้วแต่ณปีนี้ยังไม่ได้ 50% ในบางสวนบางพื้นที่กันซึ่งก็มีน้อยรายที่ว่า
อ่า
ประสบผลสำเร็จที่ได้ผลผลิตเกินครึ่ง
ครับ คือวันนี้ก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับ มีการบรรจุ ข้อมูลลงไปนะครับประมาณสักครั้งสอง